สำหรับบูธ Neta ในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับไฮไลท์ของเขานะครับคือคันสีดำที่อยู่ข้างหลังผมครับคือตัว Neta GT Roadster นะครับตัวนี้นะครับเปิดตัวครั้งแรกในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ไปโชว์ทั่วโลกแล้วตอนนี้เอามาโชว์ที่เมืองไทยแล้วนะครับคันนี้เราเคยรีวิวแล้วตอนที่เราไปที่เซี่ยงไฮ้กันมานะครับนอกจากตัว Neta GT Speedster แล้วนะครับก็จะมีตัว Neta GT คันสีแดงและคันสีฟ้าที่เรารีวิวกันไปแล้วนะครับทีนี้ผมอยากจะมาดูคันนี้กันนิดนึงแล้วกันกล้องตามผมมาเลยครับ คันนี้นะครับเป็นรถเปิดประทุนนะครับ Speedster นะครับไฮไลท์ของเขาจะอยู่ที่ด้านหลังนะครับด้านหลังเขาจะมีหมวกกันน็อกอยู่2ใบแล้วสามารถที่จะเปิดตัวที่ปิดไว้นะครับเพื่อจะหยิบหมวกกันน็อกมาใส่เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับของตัว GT Speedster ของเขาตรงนี้นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งที่อยากจะพาไปดูนะครับอยู่สีขาวด้านขวามือนะครับของผมนะครับก็คือตัว Neta X นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาเลยครับสำหรับคันที่บอกไปนะครับคันหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ในบูธของ Neta คือตัว Neta X นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นพวงมาลัยขวาแล้วพูดง่ายๆว่าพร้อมที่จะจำหน่ายในบ้านเราแล้วครับอันนี้ก็รอเวลาอีกสัก ระยะหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจะยังไงบ้างนะครับดูดีไซน์ต่างๆนะล้อนี่ใช้ 225 60 R18 นะครับเป็นยางของจิตตินะครับแล้วก็ที่ชาร์จนะครับเวอร์ชั่นไทยแน่นอนครับต้องเป็นหัวชาร์จแบบปกติแบบบ้านเราที่บ้านเราใช้นะครับทั้ง fast charge นะครับ DC AC นะครับเรียกได้ว่ามีมาให้หมดแล้วนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มีกล้องด้วยนะครับตรงนี้นะ เข้ารถแบบ Smart Entry นะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างในหลังคา นะครับเป็น Panoramic Glass นะครับตรงนี้มาให้นะครับ ล้อหน้าล้อหลังใช้ยางขนาดเดียวกันนะขนาด18นะครับ ไฟท้ายตามสมัยนิยมนะนี่ นะครับไฟฟ้าไม่เอ่ย โอ้ไฟฟ้าด้วยนะครับตัว Neta X นะครับสเปคต่างๆยังไม่มีข้อมูลมาให้ผมนะครับตอนนี้นะครับก็พามาดูดีไซน์อะไรกันต่างๆก่อนมีไฟในเก๋งด้านหลังนะครับในห้องสัมภาระนะครับมี outlet อยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเปิดฝามา ก็เหมือนจะมียางอะไหล่แต่ไม่มีนะครับเป็นแค่ชุดอุปกรณ์นะจริงๆเขาจะมีที่เก็บอยู่นะอันนี้ก็คือย้ายมาแบบด่วนๆนะครับ นะครับตรงนี้ปิดไฟฟ้า นะครับ เดี๋ยวเราพากันเข้ามาดูข้างในดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างมีกล้องมองหลังด้วยนะ เปิดเข้ามาในรถโอ้ เบาะมี Welcome Seat ด้วยนะครับถอยหลังมารอที่เราจะขึ้นไปนั่งนะครับตรงนี้ก็ถือว่าทำมาได้โอเคเลยนะ ประทับใจทีเดียวนะครับ ตรงนี้มองไม่เห็นว่าเป็น Wireless Charger นะผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น Wireless ไหม ไม่เป็นนะครับไม่เป็นนะครับอ๋อ จะอยู่เหมือนจะอยู่ข้างล่างนะแล้วก็มี outlet อยู่ตรงนี้มีที่วางแก้วนะครับพวงมาลัย เบาดีนะ นี่หลังคา โอ้เป็น glass roof เลยแล้วก็มีม่านเฉยๆนะครับ จอใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ จอเล็กๆ ตรงนี้ก็เป็นจอ Information นะครับ จออันนี้เป็นจอพูดง่ายๆว่าจอ Entertainment แล้วกันนะครับ แอร์ก็ปรับได้นะ ยังปรับได้ยังไม่ได้แบบ control ผ่านหน้าจอนะครับ วัสดุอะไรต่างๆ ผมถือว่างานโอเคเลยนะ การจับ texture อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็น โอ้ soft touch ด้วยนะ มีการเดินด้ายสีแดงสลับสีขาวนะครับน่าใช้มากทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูแถว 2 กันว่ามันจะกว้างขวางขนาดไหนครับ ข้างหลังนะครับ ภายในห้องโดยสารนี่กว้างมาก แล้วก็พื้นนะแฟลตมาทีเดียวเลยนะครับ ราบเรียบไม่มีอุโมงค์นะครับ ไม่มีอุโมงค์เข้ามาเลยนะครับ มี USB-C USB-A นะครับ มีช่องเก็บของทั้งสองฝั่งนะครับ มีที่เท้าแขนตรงกลางนะครับ ก็สามารถที่จะวางแก้วได้นะครับ มีนี่ ยกมาเก็บของได้อีกนะ กิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ แผงด้านข้างทำคล้ายๆกำมะหยี่นะ texture สัมผัสชอบมากเลยอ่ะ มันดูนิ่มๆ มันเป็นแบบ soft touch นะครับ แล้วก็มีที่เปิดกระจกที่วางแก้วอยู่ด้านข้างนะครับ headroom นะ เหลือๆ นั่งพิงหลังก็สบายๆนะครับ เบาะแทบจะไม่ต้องปรับองศาแล้ว แบบนี้ก็ถือว่านั่งโอเคแล้วนะครับ มีไฟอยู่ตรงนี้ก็ใช้เป็นแบบ touch screen เอาเลยนะครับ เปิดปิดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรวมๆของตัว Neta X ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ไปย้อนดูคลิปนะครับ ที่ผมไปตอนเซี่ยงไฮ้ที่ไปถ่ายที่บูธเนต้าในเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะครับ จริงๆ แล้วตรงนี้ฉากมันสามารถที่จะเปิดออกมาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นหมวกกันน็อกลอยขึ้นมานะครับ อันนี้ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยแล้วกันนะครับ ตรงนั้น ส่วนภายในนะครับ เน้นเป็นสีส้มตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็เดินด้ายด้วยด้ายสีส้มนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้รถเนี่ยมันดูดุดันมากขึ้นนะครับ ภายในนะครับเป็น2+2นะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ อันนี้มาอยู่ แล้วก็เปิดประทุนได้นะครับ มีหลังคาปิดนะ แล้วก็ฟังก์ชันอะไรต่างๆมา ราคาที่นู่นไม่แพง ผมต้องบอกว่าราคาที่นู่นไม่แพง แต่เข้ามาเมืองไทยแล้วราคาจะต้องเป็นแบบหนึ่งนะครับ ในทั้งเรื่องอัตราภาษีการนำเข้าอะไรต่างๆ ดูนะครับ ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ล้ำทีเดียวนะ ด้านข้างนะ คุณจะมาเห็นว่า ด้านซ้ายทั้งขวาเนี่ยนะครับ จะมีกล้องอยู่ด้านข้างนะครับ เป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ได้รับความนิยมได้รับความสนใจจากคนที่เข้าชมงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ครับ กับตัว Neta GT Speedster ครับผม ส่วนอีกคันหนึ่งครับที่เป็นตัวเปิดแบรนด์ของ Neta ก็คือตัว Neta V ครับ ตอนนี้นะครับมียอดส่งมอบสะสมไปกว่า 10,000 คันแล้วนะครับ ถือว่าเป็นยอดที่เยอะทีเดียวนะครับสำหรับตัว Neta นะครับ ส่วนราคานะครับสำหรับตัว Neta V นะครับเป็นราคาที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ อยู่ที่ 549,000 บาทนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นมีอะไรต่างๆด้วยบางช่วงมี 0% ด้วยลองไปถามดูนะครับว่าเงื่อนไขในการซื้อมีส่วนลดมีอะไรยังไงบ้างถามได้กับทางเซลล์เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับว่าบูธเนต้าปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจนอกจากที่ผมพูดไปถึงด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ
ค่ะสำหรับบูธ Neta นะคะในปีนี้ในงาน Motor Expo ค่ะเราก็มีไฮไลท์เด็ดๆมาให้ชมกันนะคะโดยที่เรามีการนำรถคอนเซปต์นะคะมาให้โชว์กัน 2 รุ่นด้วยกันนะคะก็คือ Neta GT นะคะที่เป็นรถสปอร์ตนะคะรถยนต์ไฟฟ้าสปอร์ต2ประตูนะคะจุดเด่นของเขาก็คือเขาสามารถที่จะอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะภายใน 3.7 วินาทีค่ะแล้วก็ยังสามารถที่จะขับขี่ได้ระยะทาง 660 กิโลเมตรนะคะต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะแล้วก็รุ่นที่ 2 ก็คือ Neta X นะคะซึ่งสำหรับ Neta X ก็จะเป็น crossover SUV ค่ะที่จะสำหรับคนที่มองหารถที่ให้ความสะดวกสบายนะคะแล้วก็ใช้อรรถประโยชน์นะคะแล้วก็มีความอเนกประสงค์นะคะซึ่ง Neta X นะคะงานนี้ค่ะก็คือทางบริษัทวางแผนที่จะนำ Neta X มาจำหน่ายในไทยนะคะปีหน้านะคะแล้วก็ในงานเราก็เลยนำเป็นตัวคอนเซปต์นะคะมาให้ลองดูกันก่อนนะคะถ้าท่านไหนสนใจนะคะก็สามารถมาดูกันได้นะคะแล้วก็รายละเอียดสามารถที่จะลองดูปีหน้านะคะติดตามรอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็น Neta V นะคะที่เรามีจำหน่ายอยู่ในรุ่นปัจจุบันนะคะซึ่ง Neta V ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะจากทางผู้บริโภคนะคะหลายๆท่านนะคะก็สามารถจำหน่ายได้ยอดจำหน่ายสูงกว่า 10,000 คันแล้วนะคะสำหรับในงานนะคะเราก็เลยมีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะสำหรับปิดท้ายนะคะช่วงสิ้นปีกันเลยนะคะโดยที่ตัวราคาของรถนะคะ Neta V 549,000 บาทนะคะโปรโมชั่นนะคะช่วง Motor Expo ค่ะถ้าลูกค้าจองวันนี้นะคะรับไปเลยส่วนลดมูลค่า 50,000 บาทนะคะประกันภัยชั้น1นะคะฟรีชุดแต่งรอบคันนะคะแล้วก็ในส่วนของ Wall Box นะคะแล้วก็ฟรีค่าติดตั้งให้ด้วยค่ะโดยที่ประกันของรถนะคะอยู่ที่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะแล้วก็แบตเตอรี่นะคะรับประกัน 8 ปีนะคะหรือ 180,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเช่นกันค่ะโดยสำหรับทุกท่านนะคะที่ดูรายการนี้นะคะ อยากให้มาติดตามนะคะบริษัทเนต้านะคะแล้วก็มาชมกันได้นะคะมาลองชมบูธของเนต้านะคะแล้วก็สามารถที่จะทดลองขับ Neta V ได้ด้วยค่ะ